โอ้นี่แสนหา
ครับท้อง
แม่สาวเนาะ
ครับท้องครับท้อง
ผสมยังไว้
สมบิ๊กบุรีรัมย์ครับ
โอ้บิ๊กบุรีรัมย์ตัวใหญ่ตัวเงาเนาะบิ๊กบุรีรัมย์เด้อนี่ผสมไว้ ตัวใหญ่ตัวงามสูงหลายปานใดล่ะหัวนี่
สูงร้อยสี่สิบสองครับ
โอ้ร้อยสี่สิบสองบ่ให้มันหอดห้าสิบซะ <laughs> อีกบ่โดนได้ยักเดือนแล้วควายนี่ควายได้ยักปีแล้ว
เจ้าคู่พันในเพียงครับ
อ๋อแขวคูว่าได้เพียงพะนะอ่าแขวคูว่าได้เพียงนี่ ผสมไปแล้วสูงร้อยสี่สิบสอง โทรเช็คโทรหาโทรถามโทรหาว่ากันไปอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มีเนาะ
ครับผม
อันตัวนี้เดินทางไปแล้วก็เอาตัวไม้ก็ว่ากันไปเนาะแม่นบ่
ครับผมครับผม
อืม จัดจอกกระทงก็บ่ว่ากันไป คันงัวเดินทางมันก็สิได้ขายของเราอยู่เด้เนาะเออเฮาสิมาเก็บสีแต่ว่าเออขายบ่ได้บ่ได้แม่นเด้เนาะ
ครับ
เพราะมันสิได้ขายของเราอยู่ เอาเบอร์นี้ครับเบอร์นี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองห้าสี่หก
สองห้าสี่หก
ครับห้อยเติมครับกุตุ้มครับ
โต ห้อยเติงกุชุ่มยโสเนาะอ่าจะจอกกระทรงพี่ว่าว่ากัน